คำบูชาเทพพระคลังมหาสมบัติ พระคลังสัมปติ ปฏิปัจจติ อติเถเตถู น้อมกราบเทพพระคลังมหาสมบัติ ด้วยศรัทธาแท้จากใจ ย่อมได้รับพรอันประเสริฐสองประการ พรประการแรกจากดอกบัวในพระหัตถ์ขวา คือปัญญาญาณนำพาตนให้พ้นทุกข์ จิตใจสงบร่มเย็นก่อเกิดปัญญาบริสุทธิ์เข้าถึงบรมสุขอันแท้จริง พรประการที่สอง จากถุงทรัพย์มหาสมบัติในพระหัตถ์ซ้าย คือเมตตาธรรมย่อมนำพาซึ่งทรัพย์สินสลึงคาร เหลือกินเหลือใช้ได้สร้างสมบุญกุศลต่อเนื่อง เมื่อมีพรศักดิ์สิทธิ์ดังนี้แล้ว ไปในทิศใดหนทางใดย่อมเจริญรุ่งเรืองมีความสุขกายสุขใจ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์อมนุษย์ หมู่เทวดาเหล่าภูตทั้งมวล และเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ขอความสุขสมปรารถนาปราศจากทุกภัย แข็งแรงทั้งกายเข้มแข็งทั้งใจ มีสัมมาทิฏฐิ จงมีแด่ผู้ระลึกถึงคุณธรรม ของเทวดาผู้มีสัมมาทิฏฐิ นามว่าเทพพระคลังมหาสมบัติด้วยเทอญ